จริงๆแล้วเนี่ยบูธงานเขาก็จะเหมือนปกติที่เคยมีมานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคันเบ็ดคันรอกแต่ว่าเรามันสายชิงหลิวใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็ search หานอกจาก stfishing แล้วจะมีที่ไหนบ้าง Slayer นะครับ Slayer ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ มี ออกแนวชิงหลิว น่าจะมีอีกร้านก็คือ Family Fishing ครับที่เริ่มมี อุปกรณ์ชิงหลิว
Earth Day. Freedom in my life.
นะครับทุกคนนะครับอยู่กับพื้นหมดนะเพราะว่า
ทำงานภาคพื้นคุณหน้าผมเนี่ย ก็ผมไม่ได้อยู่บนพื้นอ่ะ อะไรวะ
เปลืองเฟรม
ตายแล้วตายแล้ว
นะครับตอนนี้บูธ ST นะครับใกล้จะเสร็จละพรุ่งนี้เราเจอกัน นะครับ เต็มกราฟเหมือนเดิมเดินเข้ามา เจอพวก อยากเข้าเฟรมอ่ะ
เดินเข้ามาซ้ายมือครับ เข้าลงบันไดมาปุ๊บอะเลี้ยวซ้ายเลยนะครับ ข้างเข้ามาซอกเล็กๆตรง คอสโมส กระติกนะครับ เจอกระติกกับเรือ เดินมาระหว่างกลางเดินมาระหว่างกลางกระติกกับเรือเลยนะครับ
แล้วก็เดินกลับไป
แล้วคุณจะเจอ ST ทางอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ หรือไม่คุณก็เดินอ้อมวกซ้าย
ไม่ คุณเพื่อเยอะไปละ <laughs> โอเคตอนนี้สิ่งที่คุณจะได้เห็นนะครับนั่นก็คือ ST Black Hole นะครับตอนนี้ คันดีหรือขี้ฟัน
คอนเซปต์
<laughs> ผมอยากให้ดูอะไรอย่างหนึ่งนะครับ นี่ โอ้ชุดนี้อลังการ800นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะครับ พรุ่งนี้ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับ Earth Day ครั้งในวันสบายๆกับไลฟ์สไตล์ที่ผู้ชายก็ทำกัน วันนี้เราอยู่ที่บูธ ST Fishing ตอนนี้เป็นวันแรกนะครับที่ ST มาทำการ เปิดบูธนะครับ ซึ่งงานแบบนี้แน่นอน เขาขนมา อยากจะบอกว่าขนแค่มาเสี้ยวเดียวของบริษัทเขา <laughs> นะครับ ดังนั้นก็แต่ว่ามาครบนะครับทุกอย่างปีนี้ อย่างที่บอกว่าเรา เน้นเรื่องของ Product ตัวใหม่ที่จะเข้ามานะนั่นคือ 800 นะครับ ตัวนี้ บอกว่า อาจจะถูกใจหลายๆคนเลยเพราะว่าผมเองก็ถูกใจนะแต่ เวลาคุยถึงเรื่องเงินนี่ไม่ค่อยถูกใจ คนข้างๆเท่าไหร่แต่ว่า detail รายละเอียดของเนื้องานเขาแบบ พรีเมียมอ่ะ มันดี นะครับดู ชุด เซ็ตกระชังนะครับ ดำตัดทอง นี่แหละ ของเล่นของลูกผู้ชายมันก็อย่างเงี้ยแหละ <laughs> ครับในส่วนของคันในปีนี้ครับก็จะเป็น คันรุ่นนี้เลย ST Black Hole นะครับคันซีรีส์ Black Hole ที่ ST เขาตั้งใจนำเสนอนะครับกับ Accord <laughs> ลองจับดูก่อนเดี๋ยวก่อนเหยื่อรายแรกของเราวันนี้ จับเลย <laughs> ความรู้สึกแรกเป็นยังไงครับความรู้สึกแรก
ดูแบบ
ได้เห็น
เออดูเนื้องาน
เนื้องานเลยอ่ะ
มันดูแบบเถื่อนๆดู คลาสสิก รับรองว่าขายดีแน่นอนตัวนี้
ดูเนื้อแบงค์
ดูได้
พี่จับเนื้อแบงค์มาเยอะเห็นเนื้อแบงค์น่าจะรู้ ครับเดี๋ยวเราจะพาเดินชมบรรยากาศสักหน่อยดีกว่าเพราะว่าตอนนี้คนเริ่มบางตานะครับหมายถึงว่า เรามีเป้าหมายใหม่ในการที่เราจะ ไปค้นหาแล้วเดี๋ยวเราไปกัน เคยมีมานะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นคันเบ็ดคันรอกแต่ว่าเรามันสายชิงหลิวใช่ไหมครับดังนั้นเราก็ search หานอกจาก stfishing แล้วจะมีที่ไหนบ้าง อันนี้พูดเหมือนหอบหน่อยนะต้องเข้าใจเล็กน้อย งานทั่วไป สเรเยอร์นะครับสเรเยอร์ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ มี ออกแนวชิงหลิวร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่สามารถ
ครับสวัสดีครับ
เราจะรู้จักงานชิงหลิวได้แน่นอน
ได้ฮะได้เลยฮะ อ๋อไทยก็เพิ่งว่างแน่เลย
ไม่เราเขิน
อ๋อ
อย่าแซวกันมาก <laughs> เราแค่เขินนะครับร้านสเรเยอร์นะครับก็สายชิงหลิวเราสามารถ พบเจอกับอุปกรณ์ได้
ได้ฮะมีทุกอย่างครับมีตั้งแต่คันแล้วก็อุปกรณ์ปลายสายเล็กๆน้อยๆมีหมดเลยฮะจนถึงลูกหมุนด้วยแปลก
งานแปลกต้องมาที่นี่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครดูคลิปผมนะครับก็จะเห็นคันรุ่นหนึ่งที่ผมเคย review นี่ พวกนี้เป็นสิ่งที่ผมเคย review ไปแล้ว
นี่คันนี้พี่เอิร์ธ
นี่ พวกนี้นะครับตามหาได้ที่นี่เท่านั้น
ใช่ครับ
stfishing ไม่มี ไม่มีไม่มี
หลิวติดก็
ไม่มี บอกเลยไม่มี มีที่นี่ นะครับ
ชอบแปลกๆครับผม
ชอบแปลกๆ
แล้วเอาลงไว้ใช่แต่แปลกไอ้ที่มีลอกแบบอีกระดาษอะไรรับล้างเงี้ยแปลกๆอ่ะชอบ
อุ้ยเอา
แล้วลูกค้าเขาก็ชอบตามด้วยนะไอ้ที่ผมดูเองด้วยนะ
<laughs>
ครับพี่
โทษนะครับอึ๊บ
โทษนะครับพี่ ฝาลุด
เออฝาอยู่ไหนอะพี่
ตกอยู่นี่ครับ
อ๋อ
นะครับ งาน Accident มาตลอด
<laughs>
นะครับ อะไรแปลกๆมาที่นี่ได้
ได้เลยฮะ
อะไรที่หา
อะไร
อะไรไม่ได้
ที่หาแบบหาไม่มีอย่างเงี้ยมาที่นี่ได้เลยฮะ
นี่ครับ มาตามได้ครับเรายังเหลือเวลาอีก2 วันนะครับของแบบนี้
แต่ผมไม่รู้หมดก่อนแล้วเนาะ
ไม่รู้จะหมดเปล่านะ
นะ
คุยก่อน นะครับก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่า ตอนนี้สายชิงหลิวของเราเนี่ยจะมีอยู่ไม่มาก
มันจะมีไม่ค่อยกี่ร้านแล้วของมันค่อนข้างแบบบางอย่างก็มีไม่ครบบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยผมก็พยายามเติมเต็มให้เพื่อเขาจะเลือกได้อย่างเงี้ยเท่าที่เขาจะสรรได้เนาะในร้านอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ก็เติมเต็มกันไปนะครับสำหรับ
ครับ
นักตกปลาอย่างพวกเรานะเราสาย entertain เราสายมีความสุขกับการตกปลา
<laughs> ไอซีเรียสอยู่แล้วนะ
ใช่ครับไม่ซีเรียสดังนั้นอย่าลืมที่นี่นะครับ ของแปลกๆมาที่นี่เฮ้ยครับสายยาใหญ่ ไม่ใช่เราเล่นเราเล่นเราเล่น โอเคขอบคุณนักเกมมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
และน่าจะมีอีกร้านก็คือ Family Fishing ครับที่เริ่มมี อุปกรณ์ชิงหลิว นะครับ
ห้าผมไปซื้อไปตกหยกปลาช่อนพี่
แขนจะขาดไหม20 เฮด
หยกปลาช่อน
20 เพชรแต่ว่ามันไม่ได้แข็งขนาดนั้นใช่ไหมครับ
ไม่แข็งลองสไลด์ดูไม่แข็งขนาดนั้น
มันเป็น มีกิฟยางเนี่ยผมชอบมากเลยเพราะว่ามันงัดได้เต็มที่เต็มแรงมาก
อัดบึกสวายนี่กำลังมันเลย
เราลองจินตนาการว่าเราไปอัดปลาใหญ่
ครับ
นะครับลองดูได้นะครับ ใครอยู่ทางสายธรรมชาติทางภาคเหนือ
นี่ครับนอตดากอน
นะครับ ลองได้
Family ครับ
แต่ส่วนมากลูกค้าที่ซื้อไปเนี่ยจะอยู่โซนภาคกลางหมดเลยนะ เพราะหยกปลาช่อนมันภาคกลางเยอะเนาะพี่
ก็จะ เดี๋ยวเราก็ลองไปดู บูธด้านในนะครับว่าจะมีอะไรบ้าง ขอเดินรอบเดียวนะเดินมากไม่ไหวเหนื่อย อ๋อเขาก็จะอยู่ใกล้กันเหมือนเดิมนะครับ ขอเดินวนแค่รอบเดียวพอ นะครับงานก็จะมีอยู่บูธก็จะอยู่คล้ายๆเดิมๆนะครับไม่ค่อยแตกต่างจาก ปีก่อนๆเท่าไหร่จริงๆแล้วมันเริ่มต้นประมาณไม่เกิน6 เดือนนะครับ ที่เราจะเห็น แต่เราก็หายากมากที่จะเป็น บูธของ ตระกูลชิงหลิวอย่างที่เราเข้าใจนะครับสุดท้ายแล้ว อ๋อ ที่นี่มีขายทุนด้วย
วันนี้นะครับสำหรับปีนี้กลางปีนี้เรามาในงานของตกกุ้งครับ ในแบรนด์ของไอมีเป็นงานตกกุ้งที่เราทำขึ้นเองทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวเบ็ดตั้งแล้วก็เบ็ดมัดพีทีวันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นคือ1แถม1ครับปกติเราขายเนี่ย1ตัวคือ100 บาท แต่วันนี้คือ2ตัว100
อ๋อ
บาท แบบนี้เลย
ขอโชว์ product นิดนึง
แบบนี้ฮะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีตัวทุ่นฮะเป็นทุ่นที่เราทำเองเป็นงาน
โชว์การ์ด
ทุ่นตกกุ้งทั้งหมดเลย ก็เช่นกันครับ ปกติขายตัวละ50 บาท แต่วันนี้ก็คือในงานเราก็ขาย1แถม1หมดเลยครับ อันนี้ก็คืองานหลักๆของเราที่เราเอามา ในงานรอบนี้ครับผม
นะครับตอนนี้1แถม1นะครับสำหรับงาน Product Show กุ้ง ตอนนี้จริงๆอ่ะผมเป็นคนที่แบบ ตกกุ้งได้แบบ <laughs> เลวร้ายมากในชีวิตเลย แต่ว่า มันเป็นอีกศาสตร์หนึ่ง
ใช่ครับ
ที่ต้องเข้าใจครับ
ใช่ครับ
ดังนั้นใครอยากรู้ศาสตร์เรื่องนี้มาปรึกษาได้ไหม
ใช่ครับ ปรึกษาได้ครับยินดีครับที่เพจจากออฟ fishing เลยครับผม
เอาเดี๋ยวเราขึ้นโอเคขึ้นให้ครับเพจอะไรครับ
ครับ จากออฟ fishing ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
โอเค หลังจากที่เขาซื้อกระเป๋าไดว่าของบริษัทเราไปแล้ว 9,000 บาท เราก็จะถ่ายบริษัทเขาแน่นอนครับ นั่นคือบริษัทต้นน้ำ fishing โอ้ย นะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ปลามันถึงกิน โลหะแบบนี้อ้าวพี่พูดหน่อยดิว่าทำไมปลามันถึงกินโลหะแบบนี้
มันมีกลิ่น ฮอร์โมนที่สามารถเรียกปลาได้เนี่ยผมปลุกเสกมากับอาจารย์คง
อันนี้เรื่องจริงหรือโม้
โม้
โอเค นะครับสุดท้ายแล้วมันคือ action ที่เราต้องก่อเกิดขึ้นมาเอง
ใช่ใช่ครับนี่ครับนี่เป็นทรงปลาเก๋าป๊อต จากน้ำลึก
นี่เขาทำสีเหมือนมากเลยนะ อันนี้สีอะไรพี่
สีน้ำเงิน
ไม่มันเป็นปลาหรอ
ปลาซาดีน
ปลาซาดีน
ซาดีนนี่ปลาเก๋าป๊อตบ้านเรา อันนี้ปลาหลังเขียวครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะคุณลดขนาดนี้เลยเหรอ
เอ้ยใช
เฮ้ย่350 กรัม199ผมว่าผ่มไปตกมาครั้งที่แล้วผม300
ใช
กรัมเหมือนกันแต่ว่าผมโดนไป 1,600 อ่ะผม
เอ้ย
ไปติดเปลือกโลกมา 1,600 อ่ะ
เฮ้ย
แต่ไม่รู้เหยื่อใครไม่รู้ผมไม่สนใจหรอกเพราะผมไม่ได้ซื้อแต่เขาบอกว่าเหยื่อเขา
ใช่
1,600 โอเคแต่เหยื่อคุณ
นี่ต้นน้ำนี่ต้นน้ำครับ
เหยื่อ เดี๋ยวก่อนนะ เหยื่อคุณ เท่าไหร่
199
199ติดเปลือกโลกได้เหมือนกันใช่ไหม
ได้
โอเคไม่เสียดาย
ได้ ไม่ใช่ได้
เปลือกแสดงว่าเปลือกโลกเราราคาถูกลง
ใช่ ไม่แน่นแน่นขึ้น
นะครับ
มั่นใจนะว่าที่ถือกันเนี่ยคือน้ำชา
อ่ะ
ที่ถือกันอยู่เนี่ยน้ำเปล่า
อ๋อ อ้าวตกลงนอกจาก ยังมีอะไรเนี่ยมียางด้วยเหรอ
เอ
คุณขายยางด้วยเหรอ
้ยนี
อ๋อ่ยางก็ได้ใช่ไหม
กบยางครับกบยางของต้นน้ำ
อ๋อกบยางอันนี้มันตุ๊กแกปะเนี่ย
ยอดเลย ไอ้เข้
อ๋อโอเค
สุดยอดแล้วครับนี่
มีไอที่ไม่ใช่ไอเคไหมที่มันคล้ายๆกันแต่มันไม่ใช่ไอเคอ่ะ
ไม่มันจะมีตัวหนึ่งที่มันจะเล็กไปแค่นี้ กูปาก
อ๋อโอเค
ถ้าจะเป็นตัวรองก็จะเป็น
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ราคาเท่าไหร่นะเดี๋ยวก่อน เฮ้ย
89 บาท
นี่คุณซื้อหนึ่งได้89 บาท
ซื้อ2ตัวแถมไปยางด้วย
เฮ้ยข้างหลังโอ้โหมีของแถมอีก ตายแล้ว
นี่โถ
เดี๋ยวก่อนเจ้าของบริษัทเขารู้ปะเนี่ย
รู้
ฮะไม่ใช่คุณ
รู้ทุกเรื่อง
มาขายกันเองเปล่า
ผมเป็นเซลล์
ไม่ใช่คุณแบบมา89 บาทแล้วรีบกลับบ้านอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ
ไม่ได้
อ๋อ
ช็อปนี้ขายของคนของดีมีคุณภาพ
อ๋อจริงเหรอ
ใช่
ไม่ใช่ว่ารีบกลับบ้านไปกินเบียร์มีอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะอ๋อไม่มี
ไม่ใช่ ไม่มีใครไปกินเบียร์ในงานบ้าเปล่า
อ๋อ 89 บาทตายแล้วไม่รีบมาทำไงเนี่ย
ใช่ครับผม
เฮ้ยอย่าลืมนะครับนี่
นี่อีก2 วัน2 วัน
เฮ้ย
ต้นน้ำ fishing
ต้นน้ำ มีทั้ง
ถ้าเรื่องหลิวต้อง ST แต่เรื่องเหยื่อจิ๊กต้องต้นน้ำครับ
เดี๋ยวก่อนเอาอีกที
นี่เรื่องหลิวต้อง
อีกทีนะ
ST แต่เรื่องเหยื่อจิ๊กต้องต้นน้ำ
ครับผมโอเค
และนี่ก็คือบรรยากาศในงาน Thailand Fishing Expo นะครับ ซึ่งปีนี้จัดกลางปีและน่าจะมีงานสิ้นปีด้วยนะครับ ซึ่งถ้าใครพลาดในงานนี้ก็มาเจอกันได้ในสิ้นปีนะครับ Booth ST น่าจะกลับไปจัดอีกครั้งนะครับ จะมีส่วนลดอะไรบ้างหรือจะมีอะไรเพิ่มเติมเพื่อให้ แฟนๆของชาวชิงหลิวได้สัมผัสกัน แล้วเราเจอกันนะครับ ในปีหน้าสำหรับวันนี้ Earth Day สวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าได้แคร์ใครถ้าคุณยังรักในการตกปลาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Earth Day. Freedom in my life.